คลิปนี้ครับท่านผู้ชมผมพามาอัปเดตกันสำหรับรถครอบครัว PPV เจ็ดที่นั่ง หรือว่าจะเป็นในส่วนของกระบะนะเดี๋ยววันนี้พามาอัปเดตว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับปีอะไรนะครับเรทผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้พามาอัปเดตกันนะครับใครที่สนใจกำลังมองหาอยู่นะครับอยากชมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องต๊อบรถมือสองนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัทธออโต้อยู่ซอยสุวินทวงศ์นะครับหนึ่งทับหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาชมโกดังเก็บรถมือสองกันที่บริษัทธออโต้นะว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง แล้วก็ราคาเท่าไหร่เรทผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับอยากซื้อสดได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะครับให้ฟรีทั่วประเทศไทย แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยมีให้เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะของเรานะครับมีบริการตรวจรถให้ สองร้อยสิบห้า จุดนะครับจากบริษัทกลางไม่ต้องห่วงเลยซื้อซื้อรถนะครับที่บริษัทผมไปนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอน รับรองว่ารถสวยคัดเกรดทุกคัน เดี๋ยววันนี้พามาอัปเดตกันคร่าวๆสำหรับรถครอบครัว PPV และรถเป็นรถกระบะนะฮะด้านนู้นก็จะเป็นพวกรถเก๋งนะครับอีโคคาร์มีจนถึงไซส์เล็กจนถึงไซส์ใหญ่เลย แต่วันนี้เดี๋ยวผมพามาอัปเดตในส่วนของรถครอบครัวแล้วก็กระบะกันนะฮะคันแรกเลยเดี๋ยวพามาดู Fortuner ก่อนเลย ปีใหม่ๆนะครับไม่น้อยๆมีนะสำหรับ Fortuner เนี่ยโฉม Legender เนี่ยตอนนี้นะ จี อาร์ Sport นะครับไปแล้วนะฮะตอนนี้จะมีเป็นเหลือ Legender นะครับ Legender สองคันนี้นะครับเริ่มที่คันแรกกันก่อน คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ วี นะครับ Legender คันนี้เป็นตัวขับสองปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นตัว Black Top หลังคาดำเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะครับก็คันนี้ไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับกับราคาคันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะสำหรับตัว Legender ขับสองคันนี้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็น Fortuner สองจุดแปด ตัว Legender ขับสี่ โฟร์ Wheel ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้ไมล์ หกหมื่น โลนะครับคันนี้ไมล์แค่ หกหมื่น โลเท่านั้นไมล์น้อยสุดๆแล้วก็ปีนะครับไม่ต่ำจนเกินไปนะครับคันนี้ก็ทะเบียนนะครับอันนี้เจ้าของเก่าขอคืนนะครับคันนี้ก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่คันนี้ได้ไมล์น้อยนะครับคันนี้ไมล์แค่ หกหมื่น โลไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน โลผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทในเรทฟรีดาวน์นะครับคันนี้ก็ออปชั่นเนี่ยเหมือนเหมือนกันต่างกันแค่ตัวเบาะนะครับภายในเพราะคันนี้เป็นได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด เป็นตัว Sigma โฟร์ นะครับหรือว่าใครหานะครับรถครอบครัวที่ผ่อนหลักพันนะครับเป็น Fortuner คันนี้ สามจุดศูนย์ ตัว V คันนี้ได้รถปี สองพันสิบสาม เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ แล้วเป็นตัวท็อปนะฮะตัว V นะครับปี สองพันสิบสาม คันนี้ราคาดีนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ฟรีดาวน์จะตกผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ เก้าพัน บาทนะสำหรับ Fortuner โฉมแชมป์แบบนี้นะสวยมากคันนี้นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ เก้าพัน นะฮะแล้วก็ Isuzu Mu X เนี่ย Isuzu MU-X เนี่ยผมมีสีดำด้วยเป็นโฉมใหม่นะครับโฉมใหม่หรือว่าจะเป็นสีบรอนซ์โฉมนี้มีแต่จอดอยู่สาขาที่หนึ่งอันนี้สาขาสองนะครับจะมีเป็นคันนี้นะครับที่จอดอยู่จะเป็น หนึ่งจุดเก้า Dionic Navi ปี สองพัน ยี่สิบ คันนี้ ยี่สิบ ต้นปีนะครับก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับไม่อยู่ประมาณ แสนแปดหมื่น นะครับเป็นตัวท็อปสุดและเป็นสีขาวมุกสวยนะน่าใช้คันนี้นะครับเจ็ดสามเก้าผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสามพัน ประมาณนี้ในเรทฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่กับเกือบ หมื่นสามพัน หมื่นสองพัน กว่านะฮะคันนี้รอปล่อยแล้วนะอันนี้คือกระบะนะครับลูกค้าซื้อสดของผมเองนะครับรอปล่อยรอรับวันที่สิบเจ็ดนะฮะอันนี้ก็ลูกค้าซื้อสดนิสสันนาวาร่าบอกเลยว่าราคาดีคันนี้สี่เจ็ดเก้าลูกค้าจบสดเลยนะฮะแล้วก็คันนี้ เป็นตัว Toyota Revo สี่ประตูยกสูงนะเป็นเกียร์แมนนวลมาอยู่ประมาณแสนห้า คันนี้เป็นตัวมิด สองจุดสี่ มิดปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับก็คันนี้ราคาดีเหมือนกัน ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ก็ผ่อนตกอยู่ประมาณ เก้าพัน เกือบเกือบหมื่นนะครับเป็นสี่ประตูเกียร์แมนนวลหน้าใหม่นะเป็นโฉมหน้าใหม่นะครับหรือว่าอยากได้เป็นตัวแคปนี่แคปอันนี้แคปแมนนวลปีเดียวกันนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ ห้าแสนเก้าพัน ไมล์แค่ประมาณ แปดหมื่น สวยน่าใช้นะสำหรับตัวนี้ไมล์ แปดหมื่น ลงแม็กมาให้เรียบร้อยทั้งสองคันนี้ลงแม็กมานะสวยมากนะครับใครที่สนใจสี่ประตูแมนนวลหรือว่าจะเป็นแคปเกียร์แมนนวลนะครับตอบโจทย์นะคันนี้นะ ห้าแสนเก้าพัน คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะฮะหรือใครที่สนใจนี่ด้านนี้ก็จะเป็นตัวสี่ประตูออโต้โฉมหน้าหล่อคันนี้ทะเบียน เก้าพันสาม นะฮะทะเบียนสวยนะครับคันนี้ก็ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ แปดหมื่น ราคาอยู่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เป็นตัว E plus นะตัวนี้เป็นตัวรองท็อปสุดก็จะมีจอมีกล้องถอยแล้วนะมีจอทัชสกรีนกล้องถอยเรียบร้อยแล้วไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยถ้าเป็นตัว E เนี่ยไฟหน้าหลอดไส้ไฮโดรเจนยังไม่มีกล้องถอยตัวนี้มีให้เรียบร้อยนะออปชั่นจัดเต็มสี่ประตูออโต้นะคันนี้นะหรือว่าใครหากระบะ Isuzu D-Max ปีใหม่ๆคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับดูจากรอยโคลนรอยอะไรพวกนี้นะครับยังไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บงานนะคันนี้เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว X Series นะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสองนะครับปีใหม่นะก็คันนี้เลขไมล์ใช้งานอยู่ประมาณ หนึ่งแสน กับอีก หนึ่งหมื่น โล หนึ่งแสน ไม่ถึง หนึ่งหมื่น โล หนึ่งแสน หลักพันนะครับกับราคาคันนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ฟรีดาวจะตกผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น เกือบเกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าๆนะสำหรับสี่ประตูออโต้ X Series แบบนี้นะครับเกรดรุ่นตัว Z นะครับคันนี้นะครับก็ถือว่าได้ตัวท็อปเลยนะเป็นชุดแต่ง X Series รอบคันแบบนี้นะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันสำหรับกระบะนะครับด้านหลัง อันนี้เป็นสี่ประตูนะฮะเดี๋ยวให้ดูภายในโอ้ภายในล็อกนะครับคุณผู้ชมรถเพิ่งเข้ามาคันนี้ยังไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บงานเลยนะตอนแรกมีแครี่บอยนั้นนี้แคทถอดแครี่บอยออกน่าจะเป็นติดตั้งตรง roll bar ของ X Series มานะฮะสวยคันนี้นะครับน่าใช้นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยคันนี้นะครับตัว S นะครับเป็นแคปเกียร์แมนนวลหัวกระสุนนะครับคันนี้ก็ราคาสามสองเก้านะครับในเรทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ปี สิบหก นะถ้าผมจำไม่ผิดคันนี้ประมาณปี สิบหก นะครับปี สองพันสิบหก มาอยู่ประมาณแสนปลายๆนะครับตัวหัวกระสุนนะเป็นแคปเกียร์แมนนวลนะครับเป็นตัวเริ่มต้นนี่ก็จะเป็นล้อกระทะแบบนี้ตัวเริ่มต้น สามแสน สองหมื่นเก้าพัน นะหรือว่าเป็นตัวเตี้ยนี่ ตัวเตี้ยมาแล้วมีแค่คันเดียวนะสำหรับตัวเตี้ยเนี่ยหายากเหมือนกันตอนนี้ที่บริษัทเราเข้ามามีแต่ตัวสูง อันนี้เป็นตัว Z Edition นะครับไม่อยู่ประมาณแสนกลางๆนะน่าจะเป็นตัวปียี่สิบสองหรือเปล่านะครับปียี่สิบกว่าๆนะตัวนี้ไฟหน้าเป็นตัว Entry ตัว Mid ไม่แน่ใจน่าเป็นตัว Mid นะคันนี้ซิวสี่เก้าเก้านะใบสคบยังไม่มานะน่าจะเป็นตัว Mid นะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับสี่เก้าเก้านะครับสี่ประตูออโต้ Z Edition อยู่สี่เก้าเก้า นะฮะสวยมากน่าใช้นะสำหรับคันนี้มาอยู่มาแสนกลางๆนะเดี๋ยวผมอยากใครอยากสนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้เดี๋ยว รถมันเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดไปให้นะถ้าสนใจก็โทรหาผมยกโทรศัพท์โทรหาผมแจ้งได้นะหรือว่าใครนี่ใครหาตัวยกสูง นะครับปีใหม่ๆคันนี้ปียี่สิบสองเลยนะตรงเนี้ยสองคันเนี้ยปีเดียวกันตัวเดียวกันราคาเท่ากันนะฮะสองคันนี้เป็นตัวเดียวกันแล้วก็มี Carry Boy ด้วยนะครับคันนี้เป็น สองจุดสี่ ตัว Entry ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ประมาณแสนสอง สองคันนี้มีไมล์ประมาณแสนสองกับแสนสามคันนี้แสนสองคันนี้แสนสาม ราคาเท่ากัน หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ หมื่นหนึ่งพัน สี่ประตูออโต้นะสำหรับตัวนี้เป็นโฉมปียี่สิบสองหน้าใหม่เนี่ยโฉมปียี่สิบสองนะตัวนี้จะได้เป็นโครเมียมเรียบร้อยกระจังหน้าเขาสวยนะครับน่าใช้แล้วก็เป็นตัวยกสูง Prerunner ช่วงล่าง Superflex เรียบร้อย หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะครับหรือใครนี่คันนี้ก็ห้าเก้าเก้านะครับ เป็นสี่ประตูออโต้เหมือนกันแต่เป็นน่าจะเป็นปียี่สิบนะ ผมจำไม่ผิดคันนี้ใบสคบยังไม่มานะครับต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆเป็นออโต้เหมือนกันนะคันนี้มาปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยประมาณนี้ตัว Entry เหมือนกันนะแต่ถ้าเนี่ยเป็นตัวปียี่สิบสองขึ้นมาเขาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะฮะตัวนี้สี่ประตูออโต้จะอยู่ประมาณห้าเก้าเก้านะถ้าผมจำไม่ผิดเลขไมล์ไม่แน่ใจนะครับคันนี้สีเดียวๆกันนะครับสีเดียวๆกันแต่ตัวนี้จะปีต่ำกว่าเพราะดูจากตัวกระจังหน้าก็รู้แล้วนะตัวนี้กระจังด้านหน้ายังเป็น สีเทาดำอยู่ตัวนี้จะเป็นโครเมียมแล้วโครเมียมจะเป็นปียี่สิบสองขึ้นมาเลยนะฮะหรือว่าจะดูคันนี้นะรอปล่อยเหมือนกันคันนี้นะแต่บอกราคาแจ้งไปก่อนคันนี้เป็นตัวสี่ประตูแมนนวลสีดำตัวมิดนะคันนี้คือตัวรองท็อปตัวมิดเนี่ยได้มาเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงาแล้วนะครับคันนี้ก็ราคาอยู่ห้าแปดเก้าปีสองพันยี่สิบ นะครับไมล์ประมาณแสนสาม นะห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันผ่อนอยู่ประมาณหมื่นเดียวเป็นสี่ประตูเกียร์แมนนวลนะสีดำแบบนี้รอปล่อยนะครับหรือถ้าหลุดจองไม่แน่ใจเดี๋ยวแจ้งมาทักมาหาผมเดี๋ยวผมดูให้นะไม่แน่ใจว่าหลุดจองหรือเปล่าเพราะไม่ใช่ของผมนะแล้วก็คันนี้ เป็น Space Cab นะ สามจุดศูนย์ ตัว Z นะครับเป็น cab เกียร์ธรรมดา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ปี สองพัน เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะคันนี้จะประมาณปี สองพันสิบเก้า นะไม่อยู่แสนหนึ่งนะครับสี่แปดเก้าผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน เป็น Space Cab ตัว Z นะครับเกรดรุ่นตัว Z ก็จะมีจอกล้องถอยแล้วเป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะฮะคันนี้ก็เหมือนกันนะหกสองเก้าสเปคเดียวกับตัวด้านนู้นนะฮะหกสองเก้ามา Carry Boy เนี่ยมีเข้ามาเนี่ยล็อตเดียวกันสามคันตัว Entry ราคาเท่ากันหมดเลย หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะเป็นตัว Entry สองจุดสี่ นะฮะหรือว่าด้านนี้ คันนี้เลยนะฮะใครอยากจบสดจัดได้เลยคันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ สองจุดสอง ตัว ไรเดอร์หรือเปล่าตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับคันนี้ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสี่ประตูออโต้นะราคาอยู่สามเก้าเก้าปี สิบห้าจุดสิบหก นะเป็น Ford นะครับ Ranger นะครับตัวนี้ไม่แน่ใจน่าจะจัดได้ไม่เต็มนะอาจจะต้องดาวนิดหน่อย นะแต่ถ้าเครดิตดีนะครับสกอร์ดีเลยแบบว่าอัพยอดได้ของเรามีอัพยอดได้นะครับตัวนี้ก็สามเก้าเก้า นะฮะแต่ถ้าใครแบบไม่มีประวัติเครดิตอาจจะดาวนิดนึงนะสำหรับตัวนี้นะ Ford นะครับก็จัดไฟแนนซ์ยากนิดนึงนะเพราะเป็นแบรนด์รองนะครับคันนี้ก็ถือว่าใครที่อยากจบสดรีบจัดเลยสามเก้าเก้าทักเข้ามานะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนเอง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน เองนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับเทียบเทียบกับปีนะตกเฉลี่ยใช้งานปีละประมาณหมื่นโลเองนะครับน้อยมากนะครับก็สนใจรีบติดต่อเข้ามาวันนี้พามาอัปเดตคร่าวๆนะครับกระบะมีให้เลือกอีกเยอะนะครับหรือว่าจะเป็นพวกซีวิกพวกนี้เข้ามาใหม่รอเก็บงานรอปรับสภาพอยู่ด้านนู้นก็จะเป็น Altis จี อาร์ หรือว่าเป็น City อะไรพวกนี้ Vios มีให้เลือกเพียบวันนี้มาอัปเดตรถครอบครัวแล้วก็พวกรถเก๋งอีโคคาร์กันถ้าสนใจคันไหนนะครับรีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยวันนี้พามาอัปเดตให้พี่ๆรับชมกันถ้าชอบเป็นคันไหนนะสามารถยกโทรศัพท์โทรหาผมได้เลยหรือแคปหน้าจอทักมาทาง ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับก็แคปทะเบียนนะครับหน้าจอเป็นคันไหนถ้ายังไม่ติดจองเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดให้อยากจัดไฟแนนซ์อยากซื้อสดได้หมดนะครับทางเรามีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับถ้าสนใจอย่าลืมติดต่อหรืออยากนัดเข้ามาดูรถนะครับมาทดลองขับกันได้นะครับที่บริษัทเราเปิดบริการทุกวันนะครับสามารถนัดผมเข้ามาดูรถได้เลยอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็มีเซ็นเอกสารทำเรื่องให้ถึงหน้าบ้านนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ